รีวิวร้านอาหารอีสานสไตล์ญี่ปุ่นทุกเมนูนะคะเป็นเมนูอีสานแท้ๆที่เอามาปรับจนเป็นเมนูญี่ปุ่นค่ะทุกคน และแพรนะคะเคยทานร้านนี้สมัยที่เขาอยู่ตรงข้ามกับดองกี้ทองหล่อเลยค่ะ ตอนนี้เขามาเปิดสาขาใหม่ตรงสุรวงศ์ร้านมีชื่อว่าอีหล่าอีสานกายะ พอมาถึงนะคะเราก็มาดูเมนูกันก่อน ซึ่งจุดที่แพรชอบของร้านนี้นะคะ ก็คือที่เมนูเขาจะมีรูปให้เราดูค่ะ เพราะว่าถ้าอ่านแค่ชื่อนะคะ บอกตรงบางอันนี่คือมีงงค่ะ แต่พอมีรูปนะคะทำให้ตัดสินใจสั่งได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ซึ่งพอดูรูปเมนูนะคะ สิ่งที่ทำให้แสดงออกถึงความเป็นอิซากายะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือภาชนะและการจัดเสิร์ฟของอาหารที่อยู่ในเมนูค่ะ ส่วนพวกเมนูเสียบไม้ก็มีนะคะ มีทั้งแบบอีสานและก็สไตล์ญี่ปุ่นเลย และพอเข้ามาในร้านนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งบรรยากาศจะเป็นเห็นวิวถนนแบบนี้ ส่วนชั้นสองนะคะจะเป็นโซนห้องแอร์ค่ะ เป็นหน้าต่างทึบ แต่ถ้าใครชอบดูวิวนะคะ แนะนำชั้นสามจะมีโซนตรงระเบียง แล้วก็จะมีโซน วี ไอ พี นะคะ ที่เป็นห้องคาราโอเกะ จะมีให้สองห้องค่ะ ซึ่งราคาก็จะคิดเป็นรายชั่วโมงนะคะ และพอสั่งอาหารไปเสร็จนะคะ รอไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟ ซึ่งเมนูแรกที่เราทานนะคะ ก็คือแกงหน่อไม้ปลาจี อันนี้นะคะหม้อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ในตัวน้ำแกงนะคะ เขาจะใส่เป็นเนื้อปลาดุกย่างมาด้วยนะคะ ส่วนหน่อไม้รสชาติจะไม่เปรี้ยวมาก แพรว่าหน่อไม้ค่อนข้างอ่อนเลยค่ะ ส่วนน้ำแกงนะคะ รสชาติไม่เค็มโดดไม่เปรี้ยวโดดค่ะ ออกกลมกล่อม ตัวนี้สดตอนร้อนๆนะคะ บอกเลยว่าคล่องคอมากค่ะทุกคน ถัดมานะคะ เป็นยุกเกะนะคะ หรือยำเนื้อดิบ ซึ่งของที่ร้านนะคะ จะปรุงรสมาเหมือนกับลาบเนื้อดิบค่ะทุกคน ตัวไข่แดงข้างบนนะคะ เป็นแบบกินดิบได้ เวลากินนะคะ แนะนำให้คลุกให้เข้ากันนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ก็คีบเป็นคำๆใส่ปาก ตอนทานนะคะ จะได้กลิ่นมีความเผ็ดเปรี้ยว แล้วก็หอมกลิ่นข้าวคั่วตอนเคี้ยวด้วยค่ะเนื่องจากเขาปรุงมาแบบรสจัดนะคะ ตอนกินคือไม่ได้กลิ่นคาวหรือรสชาติคาวเลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ แพรชอบมาก เป็นปลาดุกย่างสไตล์อุนางิ อันนี้ชิ้นละ เก้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งปลาชิ้นหนึ่งน้ำหนักประมาณ หนึ่งขีดครึ่ง เนื้อปลานะคะ มีความนุ่มความฉ่ำย่างมาแบบหนังกรอบๆ ส่วนตัวซอสนะคะ จะเป็นซอสตัวเดียวกับที่เขาใช้ทาปลาไหลเลยค่ะทุกคนและน้ำซอสเขานะคะ หอมมาก ยิ่งจกข้าวเหนียวเอาไปปาดกับน้ำซอสนะคะ ตอนเคี้ยวจะได้กลิ่นหอมของการย่างด้วยนะคะ และจากนั้นนะคะ เราก็มาจัดเมนูย่างทานกันบ้าง ซึ่งแบบพวกเมนูเสียบไม้เขาก็จะเป็นย่างด้วยเตาถ่าน วันนี้นะคะ เราจัดมาทั้งตับไก่ปิ้ง หอยนาย่าง แล้วก็ไส้กรอกอีสาน ซึ่งราคาที่ไปทานนะคะ ตกอยู่ที่เมนูละ ยี่สิบเก้า ถูกไม้เลยค่ะ ไส้กรอกอีสานนะคะ ข้างในมันไม่เยอะดีค่ะทุกคน ส่วนตับไก่นะคะ มีความนุ่มฉ่ำชามต่อมานะคะ เป็นลาบไม่เทาวากาเมะค่ะ ชามนี้ เจ็ดสิบเก้า จะเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นหั่นเป็นเส้นๆนะคะ ใส่เนื้อหอยขมมาด้วย รสชาติจะค่อนข้างเผ็ดค่ะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดแนะนำให้กินคู่กับข้าวเหนียวได้เลยนะคะ และชามนี้นะคะ ให้เนื้อหอยขมมาเยอะมากๆเลยค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จัดส้มตำกันต่อ วันนี้แพรสั่งเป็นส้มตำปลาร้า แล้วก็เพิ่มเส้นขนมจีน โดยให้เขานะคะคลุกเส้นขนมจีนมารวมกันเลย ซึ่งปกตินะคะ ส้มตำปลาร้าอยู่ที่จานละ หกสิบเก้า แต่ถ้าเพิ่มขนมจีนนะคะ จะบวกเพิ่ม สิบห้า บาท ตัวน้ำปลาร้านะคะ จะมีกลิ่นหอมมีความนัว ที่สำคัญนะคะ ส้มตำรสชาติไม่ออกหวานเท่าไหร่นะคะและหลังจากที่โซยส้มตำเสร็จนะคะ เราก็จัดเนื้อเสือร้องไห้ย่างกันต่อค่ะ อันนี้อยู่ที่จาน หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบเก้า แล้วก็จัดคอหมูย่างมาด้วยนะคะ อันนี้จานละหนึ่งร้อยสิบเก้า ซึ่งเสือร้องไห้นะคะ แนะนำให้เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้เลย ซึ่งแจ่วเขานะคะ รสชาติเข้มข้นสุดๆเลยค่ะทุกคน มีความเผ็ดแซ่บนะคะ กินเสร็จนะคะ เราก็จัดต้มแซ่บไข่เจียวกันต่อ อันนี้หม้อละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รสชาติน้ำซุปนะคะ มีความแซ่บเปรี้ยวเผ็ด แล้วก็ใส่ไข่เจียวมาให้เยอะดีเลยค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูป่นเห็ดย่างค่ะ ที่ร้านจะใช้เป็นเห็ดฟางนะคะ เอามาทำ ตัวนี้จะออกเผ็ดนิดนึง เวลากินแพ้แนะนำให้จกข้าวเหนียวกินคู่กันค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็ชอบเป็นลาบเหนียวกุ้งสด ซึ่งที่ร้านนะคะจะใช้กุ้งดิบเอามาตำจนเหนียวนะคะ ตัวนี้จะมีรสชาติเผ็ดแซ่บกินคู่กับข้าวเหนียวก็เข้ากันค่ะ ใครชอบทั้งอาหารอีสานทั้งอาหารญี่ปุ่นนะคะ ลองมาจัดร้านนี้ดู ร้านอีหล่าอีสานกายะสาขาสุรวงศ์ ร้านอยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สามย่านแล้วก็ บี ที เอส สุรวงศ์ ใครขับรถมาเองดูพิกัดจอดรถได้ที่นี่เลยค่ะ